สวัสดีครับผมอยู่ที่เกมแมวแล้วกันวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวทุน50 บาทของเราวันนี้มาดูว่าจะได้จะโดนแค่ไหนก็แล้วกันนะครับผมมาเริ่มที่ bet 3ก็พอนะค่อยๆปั่นกันไปนะครับกับทุน50 บาทนะขอให้ไหลได้ไหลดีก็แล้วกันวันนี้ครับผมเอ้ย สวยอยู่ นะเอานะครับผมขอไหลต่อสวยๆเลยละกันนะจ๊ะรอบนี้โอเค คูณเข้าไป หวานเจี๊ยบใครที่อยากเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับผมสามารถเข้ามาได้เลยนะกลุ่มนี้มีเทคนิคดีๆมากมายแน่นอนนะมีผู้คนอยู่มัน300-400 คนเลยนะครับผมใครอยากเข้ากดเข้ามาได้เลยละกันนะฮะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย นี่ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยละกันนะคนที่เข้าใหม่นะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยกันละกันนะจะได้มีแรงมาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูนะครับ สวยๆไป มาดิ รู้เรื่องอีกทีดิลูกไหลไปโอ้โหเหยียดเคนะเอาเพิ่ม bet หน่อยละกันนะขอใส่ bet 5หน่อยละกันไม่รู้จะมาไหมแต่ขอให้ได้ขอให้โดนละกันครับวันนี้สวยเคไหลไป โอ้โหเพิ่ม bet ปุ๊บแตกปั๊บ สวยงาม เคไหลต่อ ข้าวห่อสาหร่ายช่องหนึ่งเลยเนาะ อันเดียวโอ้ไม่มาว่ะ109 บาทนะครับผมก็โอเคอยู่นะทุน50ครับค่อยๆแตกค่อยๆไหลมาอยู่อย่างนี้ก็ถือว่ารู้เรื่องอยู่นะ คูณ4เข้าไป มาดิ เอ้ยงามไส้อีกทีดิ รู้เรื่อง โอ้ย116 บาทนะครับรอบนี้นะเอาขอจะเพิ่ม bet หน่อยละกันนะไป bet 9เลยไป bet 9ไหลสวยๆสักทีฮะ ใครที่มีเทคนิคไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าผมจะลองใช้เทคนิคของเพื่อนดูก็แล้วกันนะฮะหรือว่าก็สามารถเข้ากลุ่มมากับผมได้เลยนะ มาแนะนำเทคนิคกันในกลุ่มนั้นนะครับผมเอ้ย สวยโอ้โห สวยดิ10มาโอเค ได้การนะนี่สวยดิ วายมาเรียบร้อย พัดเข้าไหมเรียบร้อยสวยดอกได้เต็มที่ไปพัดมา ไม่รอดครับผมดอกนี้สวยงาม 1,296 แต่พันแล้วก็เพื่อนทุนหน้า10มารอบนี้ได้เป็นพันแล้วฮะ สวยงามไม่เอ่ยบอกเลยว่าสุดจัดสุดจีนะครับโอ้โห 1,471 นะสวยงามจริงๆเลยเชียว เพิ่ม bet เลยแล้วกันนะรอบนี้ไป bet 40เลยแล้วกันนะครับผมไป มาลูกมา มันต้องเข้าสักทีแหละนะ ไม่มาว่ะ โอเค สวย คูณ4เข้าไป ไหล คูณ4เข้าไป คูณ4 6 8เข้าไป 8,640 แตกหมื่นก็เพื่อนสุดยอดไหมรอบนี้ฮะหวานเจี๊ยบเลยโอ้ย เกินไปหัวหน้านะครับผมทุนหน้า10แตกหมื่นฮะจังหวะนี้บอกเลยว่าใครเห็นก็บอกว่าโหเหลือเชื่อ นะครับ bet 40นะแป๊บเดียวฮะเป็นยังไงวิธีปั้น bet วิธี เดิน bet วิธีเดินเงินนะครับผมใครที่อยากรู้วิธีแบบนี้ก็สามารถเข้ากลุ่มมาได้เลยนะสมาชิกก็แบบ เยอะนะครับผมมาพูดคุยกันนะมาเรียนรู้วิธีการเดิน bet เดินเงินวิธีการเลือกเกมอะไรอย่างนี้ก็สำคัญนะครับลองมาเข้ามากันดูแล้วกันนะเอาไป bet 50ต่อ ทดลองซื้อเท่าไหร่ 3,700 ลองซื้อดูแล้วกันนะ ซื้อ bet 50ครับ ลองดูว่าจะได้ไหม ยังไม่ได้ซื้อเลยวันนี้ลองซื้อดูแล้วกันปะ นี่แหละฮะไม่ว่าจะทุนเราจะเยอะจะน้อยแค่ไหนนะถ้ามีวิธีการเดิน bet ไว้แบบถ้าเราเดิน bet เป็นน่ะก็สบายนะ สวย คูณ8ไป โอเค รู้เรื่อง มาเด้ คูณ20เข้าไป เหลืออีก5หมุนเองว่าคุ้มปะเนี่ย มาดิ โอเค700 3,000ละฮะตอนนี้ขาดอีกหน่อยนึง ขาดอีกหน่อยนึงก็ได้ทุนคืนนะ โอเค นี่แน่กำไรแล้วสวยดีเต็มเบลไป5กำไรมารอบนี้ 8,000 ฝาสวยๆไปดอกนี้ครับพายุเข้ามา เย็ดเคนึกว่าจะไม่มานะมาช่วงสุดท้ายเฉยเลย เอ้ยเอาเรื่องจัด โอ้โหเรียบร้อยไปครับกำไรทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลนะ 5,000 นะครับผมสวยๆเลย โอเคนะวันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนละกันใครที่อยากเข้ากลุ่มนั้นกับผมเข้ามาได้เลยนะครับมามีกำไรด้วยกันมาทำกำไรได้ด้วยกันนะเพื่อนนะรับประกันให้ว่ากลุ่มนี้มีให้มากกว่าเสียแน่นอนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าละกันคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ